สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้อยู่ที่สนามกอล์ฟค่ะ คุณพี่เขาพามา ออกรอบค่ะ แดดร้อนมากค่ะวันนี้ที่แคลเบรีนะคะ แคลเบรี เมื่อวานไปสกายวอล์กมาค่ะ ที่นี่คือเมืองก็ไม่ใหญ่นะคะ แต่สถานที่สวยค่ะ แล้วก็มีที่เที่ยว รอบๆให้ชมวิว หาดสวยมากค่ะ ฮ้อน มื้อนี้ร้อน ร้อนมากค่ะ ตอนออกมาเหมือนจะไม่ร้อนนะคะ แต่พอมาถึงสนามแล้วจริงๆร้อนมากค่ะ ก็ไม่มีอะไรที่จะโฟกัสที่จะทำให้เพื่อนๆบันเทิงเริงใจ นอกจากจะมาพูดเนาะ ทำกับข้าวก็ไม่เก่ง ไม่โฟกัสตรงนั้น แต่เรื่องเที่ยวนี่ถ้าเกิดว่ามีวันหยุดก็ไปทั่วเลยค่ะ ออสเตรเลียค่ะ เมืองแถบนี้ เราอยู่เวสเทิร์นออสเตรเลียค่ะ เมืองที่เราอยู่ก็คือคาลาซา คาลาซาเขาเรียกกันอย่างนั้น ร้อนค่ะ เมืองที่อีฉันอยู่ร้อนมาก ก็มีสามฤดูเหมือนกันค่ะ มีฤดูร้อน ฤดูร้อนนี่จะยาวนานมากกว่าเพื่อน ฤดูฝน ฤดูฝนนี่มีค่ะ แต่ว่าบางปีนี้ฝนไม่ตกเลยก็มีค่ะ จริง บางครั้งก็อาจจะตกแค่ครั้งสองครั้งก็ไม่แรงค่ะ โอ้ จริง บางปีไม่ตกเลย แต่ว่ามรสุมมีค่ะ ช่วงหน้าฝนเนี่ยจะมีพายุ จะมีพายุกระหน่ำค่ะ ขนาดไม่มีฝนนะคะ แต่ก็จะมีมรสุมเข้าเป็นระลอกระลอกค่ะ เมืองที่เราอยู่มีหอยแครงค่ะ หอยแครงตัวโตๆ ตอนมาแรกๆนะคะ หอยเยอะมาก ตรงแบ็กบีชค่ะ ไปเก็บนะคะ เยอะมากค่ะ เหยียบไปก็เจอหอยมีแต่ลูกโตๆ หอยแครงนะจ๊ะ แต่ว่าพอดีปีที่แล้วนะคะ เจ้าเดเมียนมาค่ะ ถ้าใครเคยได้ยินข่าว พายุเดเมียน เดเมียนก็นั่นแหละค่ะ เราอยู่จุดศูนย์กลางเลยค่ะ เข้าถึงจุดศูนย์กลางแล้วก็ออกก็คือเราเจอเต็มๆค่ะ แล้วหลังจากนั้นเป็นไง หลังจากนั้นก็คือเราก็ไปเก็บหอยแครงกันเป็นปกติ แต่ว่า หายากมาก ชั่วโมงหนึ่งนี่ได้ 10 ลูกนี่ถือว่าดี หายาก ไม่รู้มันไปกับพายุหรือว่ามันอะไรยังไง ก็หวังว่ามันจะกลับมาคืน เพราะว่าเนาะเราคนไทยเราก็อยากแซ่บอะเนาะ มีหอยแครงก็พอได้เมนูหนึ่งอยู่นะ ก็พอได้แซ่บหนึ่ง ไม่ว่าจะส้มตำ ไม่ว่าจะลวกจิ้มแจ่ว ก็ได้อยู่อะเนาะ ค่ะ ก็มาเล่าสู่กันฟังเนาะ อีฉันก็ทำงานเป็น ตอนแรกก็ไม่มีงานทำหรอกค่ะ เพราะว่าวีซ่าท่องเที่ยวเนาะ ไปไปมามา แล้วพอดีว่าคุณพี่ก็ทำวี permanent ให้ ก็เลยหางานทำ ก็เลยได้งานอยู่ที่โรงแรมหนึ่ง ก็ตอนนี้ก็ไม่เชิงออกหรอก แต่ลดวันลง เพราะว่าเราไปเจองานใหม่ เราไปได้งานใหม่ที่โรงเรียนทำความสะอาดค่ะ เป็นพนักงานทำความสะอาด ไม่ได้หรูอลังการอะไรเลยค่ะ เมืองนอกก็ ถ้าเราอยากได้เงินเพิ่ม ถ้าเราอยากมีเงิน เราต้องทำงานค่ะ เพราะว่าแฟนเราไม่ได้รวยอะไรค่ะ ก็ช่วยเหลือกันค่ะ ก็ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ให้แน่เด้อจ้ะ กับสาวอีสาน ชื่อ channel ของฉันเจเจค่ะ ที่มาของเจเจก็คือ ฉันชื่อจอมค่ะ แฟนฉันก็ชื่อตาจอนค่ะ ก็เจเจทั้งคู่ แล้วลูกสาวฉันได้กับคนไทยจ้ะ บ่ได้อยู่กับแฟน บ่มีลูกกันจ้ะ ลูกสาวฉันก็ชื่อน้องจูน ก็เลยเป็นที่มาของเจเจค่ะ ว่าจะวาง Triple J J สามตัวก็เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเนาะจ้ะเนาะ เอาเจเจไปก่อน ก็ฝากเพื่อนๆ ที่ผู้ใดเข้าเฟซเข้ามาเมืองนี่กะถืกใจบ่ถืกใจจังใดกะเข้ามาเยี่ยมมาชมมาเมืองเด้อจ้ะเด้อ ก็คือช่องฉันนี่ก็คือแนวสไตล์สบายสบายละ แฮ่งถ้าช่วง ถ้าเกิดว่าไม่ติดโควิดนะคะ ปีหนึ่งเราจะไปเที่ยวบ่อยมากค่ะ และที่สำคัญอันดับแรกก็คือกลับไทยค่ะ แต่ปีนี้เราไม่ได้กลับไทยค่ะ เพราะว่าไอ้โควิดนี่แหละค่ะ เราก็เลยพากันเที่ยวแค่เพิร์ธค่ะ อันคำว่าเพิร์ธ เพิร์ธนี่ก็คือเมืองหลวงของพวกฉันนะจ๊ะ ขึ้นเครื่องไปเพิร์ธ คาราตาขึ้นเครื่องไปเพิร์ธ 2 ชั่วโมง ถ้าขับรถกะ 17 ชั่วโมง 16 17 18 ประมาณนี้ แล้วแต่เร็วแล้วแต่ช้านะจ๊ะ ก็ยังว่าละช่วงนี้พวกฉันขาลงพวกฉันบ่ได้ขึ้นเครื่องค่ะ พวกฉันขับรถไปนี่ขาลงค่ะ ขาลงกะ พวกฉันก็ออกจากเพิร์ธมาพวกฉันก็ พักอยู่ ตรงไหนเนาะที่หนึ่ง คิดว่าจะเป็น ทะเลสาบสีชมพูค่ะ พอร์ตเกรกอรีค่ะ ทะเลสาบสีชมพูของเวสเทิร์นออสเตรเลีย มันมีหลายหม่อง แต่หม่องที่ฉันไปคือพอร์ตเกรกอรีจ้ะ ก็งามอยู่จ้ะก็พักอยู่หั้นคืนหนึ่ง แล้วก็ขี่รถไล่ลงมาอีก ตอนนี้ก็มาอยู่หม่องนี้ค่ะ Kalbarri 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 สวยค่ะ อดใจที่จะอยู่2 คืน2คืนบ่ไหวก็เลย book เพิ่มอีกคืนหนึ่งก็เป็น3คืนขอมื้อนี้คืนหนึ่งมื้ออื่นก็คงสิออกจากหม่องนี้ก็ไล่ลงไป อาจจะเป็น คานาเวน คานาเวนคิดว่านะ เมืองกล้วยหอมนะจ๊ะ โอเคค่ะ จังไดกะ ฉันชื่อจอมจ้ะ ฝากกดไลค์ให้ได้เด้อจ้ะ จอมบุรีรัมย์จ้ะ บ๊ายบายมื้อนี้ก็ได้โอ้ร้อนหลายพี่น้องเนี่ย ร้อนมากค่ะ ดู ดู คุณพี่ฉันนะแกบ้ากอล์ฟค่ะ ตีไม่ได้ระดับโปรหรอกค่ะ แฮนดิแคปแกอยู่ที่ 11จ้ะ มันขึ้นขึ้นลงลงหลังจาก10 11 10 11นี่ล่ะฝีมือเราบ้ามาก ไม่ได้ไปไหนหรอก ถ้าอยู่ที่คาราซ่านะคะ ไม่ได้ไปไหนหรอก สนามกอล์ฟ โอเคจ้าบ๊ายบาย ขอบคุณที่เข้ามารับชมเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณทุกคน สวัสดีจ้า